สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องฝ่ายสบายดียามเช้าๆพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญห่อข้าวประดับดินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บุญก็มีอยู่สองมื้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้น่ะ มื้อห่อข้าวต้มมื้ออื่นเป็นมื้อเสื้อบาทนะ แต่ตอนนี้ก็กำลังจะไปเอาซีนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาเจ้าได้ล้ม โง่ล้มควายมื้อนี้นะแต่ซุมค่อยนะเอาซีนควายเนาะ เอาผู้หนึ่งต่อสองคนกับแม่น้องจันดีคนละครึ่งเพราะว่า งบมันน้อย ก็เลยเอาคนละครึ่งหนึง มาโซนน้องจันดีอยู่แต่เฮินพี่ สบายดีปะลุง
สวัสดีปะลุง
หากระตื่นนะตากระตูบเจ้าก็ไปบ่เอาซีนนะหน่อย
ไป
เอารถแม่น้องจันดีไป
รถค่ะ
มันเนอพวกมันเนอน้องกกบกคือว่า
มันน้องเขาบอกคนนะ
เออ ไป
ที่เดินมาวัดพุ
อือ
แม่นเราเพื่อนตลาด
ตึกแรกคำขออยู่หนองกกบกจักดอลเลอร์เลย เอาอยู่บ้านเหนือผู้ได้ซีนจ้ะ ท่านได้คู่แล้วซ้ำ ว่าตก เขาท่านไรเฮ็ดพูดแล้วซ้ำคำนัดแต่เช้าอลีเนาะ <laughs> พอดีมาตูดน้ำเขาอีก มาฮอดกะเขาเจ้ากำลังโคอยู่ทุกคนเขาเจ้ายังมีเฮ็ด เขาเจ้ายังมีทันเฮ็ดพูดแล้วนะ เพราะว่ามันยังเสาอยู่ ป้ามากับมาแต่เสื้อกระดักกระโดด
ครับ ห้าคนมีเมตร เพื่ออยากกินแล้วบอก
หาให้กินเทิดหมู่แล้ว
แบ่งเพบ่มันนี้นะ จักพูดทั้งหมดวะนะ
เงินเลยของซื้อเพิ่นก็ได้เงินโอ้ย
ศีลทั้งหมดนะจักพูดรวมๆ6พูด
เงินซื้อเอ็ดให้หน้า ศีลเช่าซี่
ท้อง
สี่
ท้องมีท้อง
ผีเช่าหก
ยิ่งเข้าอยู่ท้อง
คนนี้เลยอยู่ห้อง
เฮ็ดพูดง่ายเนาะ
ธรรมดาศีล
ปันเพปันขี้มา
อันนี้นะน้ำวิตามินละนี่
เจหากะมาบ่
สบายดีสบายดีหากะมาเพราะว่าเขาแล้วแล้วได้
ค่อยได้มาแต่เช้านี่ยังไม่ทันแล้วอยู่
แม่งเรียกก็อีตายคือ พูด
ว่าศีลมันนะทุกคน งามอะไรเนาะ เพราะมันเป็นศีลสด แดงคัก
ไปมึงหันหลังชื่อ
ไปที่สอนกันมึงเอาก็ได้ยัง
ฉันมีหันตัดแล้วบ่ตายังเลยเนาะ
บ่ได้บ่หยอกซื่อ
เอาอยู่นี่เราได้ โอ้ผมอยากได้เลยอยู่นี่แล้วเลย บ่เฮาตรงจะจอกเพื่อป้าตรงอ่ะ ยานยาพร้อมอยู่ให้กินเยอะยานยาให้กินเยอะอื่นพร้อมน่ะ เนาะ
คนจะได้เอายังอยู่เอาเพกเพกของ
มาได้น้ำโพไปได้ใส่มาไว้พี่
ตอนนี้ก็เขาเจ้ากำลังแบ่งพูดทุกคน สาวสี่พูดเนาะเขาเจ้าเฮ็ดเนาะพูด500,000สายแล้วตอนนี้ก็น่าจะฮอด8 โมงแล้วมาแต่เช้าๆนี่ละ มาแต่ตะเวนหากระทุ่มขึ้นตอนนี้ก็แดดกาละ เขาเจ้าทาเอาซีนพาเดียวยืนสับลาบอยู่ทางนั้นละ
ที่งอมีดในเฮกพวกนั้น
เชื่อ เลือได้แล้วบ่เสือสอน เสียวนี้ อะไร ก็เล่าปันมีเครื่องน่ะกล่องน้อยกล่องใหญ่เขาบอก
เป็นตัดตัดชีได้ ตอนมันได้ ปันคือมือเดียวละ ยิกหย่อนก็ได้ที่ไว้ยิกหย่อนก็ดีเดี๋ยวบ้า
นี่ขี้มันกับเขาก็ทิมเชื่อพูดมันคือเดี่ยวเพมัน <laughs> เขาก็แยกเชือทงแล้วเด้ <laughs> มีปันเลอร์นะทองคำบนนี้เชียว ทองคำแท่งเสียจักว่าพวก
หนังมันเต็มคุอยู่เอารถ
ติดเดียว
เอาหนังก็ได้คันเฮ็ดหนังเข้มได้
มาคอยเฮ็ดก็ได้ชำนังเข้ม
ควายได้
การเฮ็ดคอยเฮ็ดก็ได้ชำนังเข้ม
อะไรเนื้อนี่ร้องดิอ่ะ
พอดีไปอยู่ตรงคู่ผมเยอะแดดแน่ จองแล้ว
ตัวนี้ก็ได้
อายุมอด เอ็ดซีนขี้ลาย
แต่ละคนมีผู้นั่งเลยมีแต่ผู้ย่อทั้งหมดวันนี้
ย่อ
ชอบเลยแต่เก้านั่งเอ็นเดียวเซลๆอยู่
นั่งจังคู่นึงชิ้นกันนี่
โย่ยังได้ชมเอาให้
เพื่อเพหน่อยก็ตอนนี้นะ
ตอนนั้นเพลายเนี่ยนี่ เป็นเอาเลย
บ่แล้ว
ของเรา
แล้วแล้วบ่
ใช่แล้วแต่เอาแล้ว
จะได้จะได้เอานะ
แล้วแล้วบ่นะ
เอาแล้วมันหมดเลย
เอาของนี้ได้เลย
ต้องข้างหันมาอีสามันผู้ต้องข้างนี่แล้ว
โด่งได้ผู้เล่น
คู่ให้ไหนไว้ไม่ค่อยเอาคู่นะ
ของเจ้าซอนพี่ยังได้หลายน่ะโสดคู่แล้ว ไปเมื่อเรา
จนนัก
ไป เดินทางเมื่อบัดนี้ หิวนักเพื่อนักมันเนาะคู่บ่คู่มันแขนจนก้ง คนพอแตงโมผู้โลด
นิ่มๆ เจอกระตุกเนี่ย
โถแท้ หิวยังแพ้เถาะอีกแล้ว ชิ้นมันยังงามเนาะ ก็มาฮอนเฮินแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพากันมาปั่นซีนนะ อันนี้นะพูดนึงเนาะแล้วก็สิปั่นอีเธอนึงเพราะว่าคนละครึ่งกับแม่น้องจันดี เทจะน้อยเดียวนึง อันน้อยอันหลายเขานั้นเทกะบิเชิงเดียวจะมี ปั่นไหม
ปั้น อันเดียวก็โคตรมันเดียวนะ
ขามีดกับไม่ห้าม เดี๋ยวเด็กนี้ค่ะ
ทีเดียว ตับนี่พอเอสเดียวมั้งเนาะ เอาทีเดียวมันเลย
ชิ้นบริการ
ชิ้น
ชิ้น
ตับเยอะ ปั่นมาเพิ่งเนี่ยมันนะ
ปั่นมาครึ่งโป่งเลย หมุนหนึ่ง
คือเดืออันมันอันนี้ชู
คนหลายอยู่มันเลย
คือเดือมันอันนี้นะ <laughs> พลาเห็นบ่ นางมันบ่จะขอฮ้องว่าเลยแบบนี้นะ
จักเลยจัก
หมุนได้มาทางนี้ กระดิกมันได้เฮ้ย
กะปันเดียวแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หลายอยู่เนาะ250,000 เนาะ
หลายอยู่ได้
ซีนนะพี่เนาะ
250,000พูด500,000แบ่งครึ่งเหลือ250,000 คนละครึ่ง
250,000 คนละ 250,000
ปุ๊บแม่น้องจะลี
ก็ว่าพอกินอยู่ได้เนาะ
ลือเนาะเขาเอ็ดอันพูดละแสนปลายคือแต่เก่าเนาะ
คันจิ้นโง่จิ้นโง่น่ะพวก200,000นั้นไม่ได้ซ้ำนี้ซ้ำ มันบ่ อันนี้250,000 <laughs> มันก็หลายเลยแต่กระดูกมันนี่ตี้เออไม่มีประเดินเนาะกระดูกมัน
มีแต่ศีลมันทั้งหลายเนาะ
มีแต่ซีน
ในศีลมันไม่หลายนะ
<laughs> ควายมีแต่ซีนมัน
ควายกระตัวใหญ่เจ้าแหละตามเบิ่ง มาหอนเฮินแล้วก็ทางเขาอีแม่เพิ่นก็ต้มน้ำทาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิได้ต้มเอานะ เพราะว่ามันได้กินไวตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ต้มซีนกะสุกแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิมาซอยก่อนนะ ซีนกะเฮ็ดกินไปได้หมดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เอาเฮาไว้อยู่ตู้แน่เนาะ ถ้าสิเฮ็ดกินหมดนี่นะย่านกินบ่หมดพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าซีนก็หลายเติมเนาะ ซอยซ้ำพอกินต้มซ้ำพอกินเนาะ เป็นหวัดอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อากาศร้อนยังเป็นหวัดถ้าอากาศหนาวนี่จักซำเลอ เฮ็ดกินกินข้าวนี่กะ ห่อข้าวต้มต่อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าข้าวต้มก็ยังมีทันเฮ็ดไปเลยแต่ปานนี้ ตื่นมาแล้วก็ไปเอาซีนไปเอาซีนก็ไปเอาแต่เช้าๆพุ่นละเพื่อได้ซีนมาก็สายละ แซ่บซีนควายเนาะ จักเหลือมันอันนี้ สำหรับอาหารเช้าก็แล้วแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง นี่ อันนี้เขาอีแม่เพิ่นเฮ็ดนอนเพนะ ดิบตัวนี้ อันนี้ต้ม เขาอีแม่เพิ่นก็กินก้อนแล้วดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังแต่สาวนิ่มนะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเช้า ผักก็ละหลาย ผักกับก็เด้ มา มาพ่อแม่พี่น้อง กินลาบนอนเพก่อน มื้อนี้ได้กินอาหารได้มื้อนี้ได้ บง กินกับแซ่บๆ หลังจากที่กินข้าวยาแล้วก็สิมาเฮ็ดข้าวต้มผัดนะทุกคน แต่ก่อนสิไปเฮ็ดข้าวต้มผัดก็มาล้างดอกข้าวก่ำก่อนนะทุกคน ดอกข้าวก่ำที่สาวนิ่มไปเก็บมามื้อวานนี้นะ ดอกข้าวก่ำนี่ก็เอามาเปลี่ยนสีข้าวพ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนจากสีขาวให้มันเป็นสีก่ำนะ เป็นสีดำ หลังจากที่ล้างแล้ว แล้วก็สิมาตำเด้อทุกคน ตำให้มันมุ่นให้มันเละนะ ต้องใช้พร้าใช้มีด แล้วมือเฮาก็สิดำเลย เล็บก็จนดำ ไปเอาดอกมันข้าวก่ำเมื่อวานนี้นะ มือก็จนดำ มาเป็นข้าวก่ำทุกคน เออ สีสันมันเป็นตากินเลยนะ หลังจากที่ล้างแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องสิเอามาตำนะ ตำเพื่อมันมุนเพื่อมันเละแล้วก็ ตองเอาน้ำมัน แต่มันมีกลืนคือจะเว้านั่นแหละ
คิดแล้วก็พ่อตาเมื่อไรอย่างเฮา คิดเนี่ย นี่คนนี้กูก็ยังมาแชร์
ถ้าไอ้ตัวเลย อันนี้ข้าวที่เฮาเสียนเฮ็ดข้าวต้มมันนะทุกคนตอนนี้ยังเป็นสีขาวอยู่นะเดี๋ยวเฮามาตองน้ำข้าวก่ำเสิร์ฟอันนี้นะ ตำเละละ เดี๋ยวมาตองเอาน้ำมันเนาะ ปั่นเอาน้ำมันบัด ตอนนี้กาตองเอาน้ำดอกข้าวก่ำแล้วแล้วทุกคน มาเสื้อเข้านี่ ปะไว้จนเข้าไหนพละทุกคนเลยประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนาะ จังเอาไปโค เข้าตัวที่มานะกะไหนแล้วพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เอามาโคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้นะเฮ็ดข้าวต้มมันนะ หลังจากที่เฮาแซ่อัน ดอกข้าวก่ำแล้วก็สีข้าวมันก็สิเป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง คือข้าวก่ำเลยแต่ว่าตัวนี้นะมันยังมีก่ำคักปะเลย ถ้าเบิ่งมาตอนนึ่งสุกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาโคนี่กะ เอาไปห่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโคแล้วนี่กะ เอาไปห่อพี่เลยแล้วแล้วก็ มานึ่งอีกเทื่อนึง สีสันก็คือเป็นตาแซ่บแห้งพ่อแม่พี่น้อง เป็นจากข้าวขาวขึ้นมาเป็นข้าวก่ำ บางคนก็เขาเจ้ายันเบอร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันไม่ได้เบอร์นะ สนิมเอามากินอยู่เรื่อยๆอันนี้นะเอามาเฮ็ด เธอก่อนนี่ก็เอามาเฮ็ดข้าวหลามกิน อันนี้คู่มะพร้าวพ่อแม่พี่น้อง อย่าเฮ็ดเจอขนมมกนะ เดี๋ยวสิมาห่อขนมมกก่อนพ่อแม่พี่น้อง ห่อก่อนมานี่ ตองกะไปเกาะมาเมื่อวานนี่พ่อแม่พี่น้องนะ เดี๋ยวสิมาตัดตองก่อนเนาะ เสือแล้วมีตัดนะคะ เฮ้แล้วบ่ มีตัดกับบีห้าวนะ นี่ตัดตองให้มันเป็นแบบนี้นะ ถ้าเราสิห่อขนมมก ตัดตองแล้วล่ะ เดี๋ยวมาห่อก่อนพ่อแม่พี่น้อง ราดน้ำมันก่อนได้เพราะว่ายันขนมติดเนาะ เวลาเฮานึ่งสุกแล้วมันมักจะติดเบิดตอง นี่เฮ็ดโจยแบบนี้
บ่แลงามเฮาเนาะนิ่มน้อยมาน้อยเต็มมาอยู่น้อยอ่อนแอนน้อยชาวบ้านนักกระป้อง ไม่ใครมันคือหาเราคัดเลย
แต่หมดแล้วบ่ตองของเจ้านะ
หมดได้ได้
ห่านเอาที่เราได้ โอ้
ออกมาท่านหมดก็เลยใน
จักแล้วอยากของบ่เท่านี้บ่เอ้ย
เด้อ เอ็ดเลยละ ชื่อยังอีพลอยอยู่บ่
เขากำติด อ่อนตอน
เว้าอยู่
ยังฝนตกแล้วเนาะไปกันแน่
รู้ตู้ เอ็ดผู้น้อยฮอนั่นละมึงนะ
ยกจะเอาไปทางนั้นละ เอาก็มาห่อข้าวกำเลย
เขากำติด
กำติดหำอ่อนตอน
เพิ่นก็ไม่เว้าจากเธอเนาะ ตำเขากำละติดทีอ่อนตอน
แล้วมันคือมันอัน
มันทานเขากำติดหำอ่อนตอน
เขาบ่อยู่ว่าเอ้ยจังได๋ เฮ็ดจังได๋ไม่ต้องหมดแล้ว
เขาว่าแพ้ว่าผู้เดียวกับแพ้ผู้ชายเขาว่า
รับประกันแน่นอนตื่นสายเนาะ มันยากเนาะ
บ่มีลูกละเสา
ไม่ใช่ ก็ต้องกล้วยทานี่กินกระโดด กล้วยทานี่นะ
ตำเนี่ยมือ
คือประโยชน์
อย่าตำแล้วว่านี่เอามะเขือไปเลยมาแล้วเลย
ตำได้หน่อย
มะเขือสิเลย
มะเขือให้มันมะเขือเพิ่ม มันดีเว้นเนาะมันเหลืองกับมัน
มะเขือนะ
ปั่นเขาจี้จี้ทีจอด ปั่น
กันบ่คือเขาห่อ เดี๋ยวพื้นพื้นอยู่พูนมันหุ่นก็เป็นไหน
ดอกคูณเหลืองเฮอแท้ ผู้บ่าวมาพี่เลือกพนังน้องคืนฮอดสู่
แต่ก็ยังเล่า
สู่อายบ่มาแต่น้องนี่คืนฮอดลาย ใจน้องคะนิ่งหา ห่อข้าวต้มก็มีแต่สามคนบ่มีไผสิมาสอสน
โอ้พระเจ้าเว้าพระเจ้าโห เคยมาสดๆกันอาหารห่อห่อเอ็ด
บัดยามได้กินคือบ่มาหลายคนแท้
ไม่เบน
ผัด
ได้แต่ง้อยพักกระตูทางนั้นง้อยพักกระตูทางนี้
รถมันลอยอยู่
รถรอแถวควายควายอยู่
หัวสกาแถมมาตอนบายอยู่
ก็บอกไม่ได้ยินน้อง ได้แต่ชักกะทีขึ้นทางขึ้นทาง
ใกล้สิแล้วแล้ว
ที่ตะเมียมากินก่อน
ก็ห่อแล้วแล้วทุกคนข้าวต้มกันนี่ อันนี้นะขนมมก นี่ข้าวต้มก็ห่อแล้วแล้วเนาะข้าวต้มพัด
นี่ข้าวต้มผัด
เดี๋ยวสินึ่งข้าวต้มพัดก่อนนะ
แต่นึ่งไม่พัด ยกหัวข้าวต้มผัดค่อยสิเอาไปผัด
อยู่พัดจะกระลุกก็พัด
จะห่อแม่ทั้งหมดนะ อันนี้
ยัง ก็ได้นับ แล้วหมวยนึงอันนั้นหมวยนึง สองหมวย บ่เอาข้าวสาร อยากได้ข้าวต้มขึ้นเรา แล้วสองถ้วย
เป็นเฮ็ดตัวนี้นะ
เฮ็ดอานัน โกปกตก
กินก็เป็นบอก
กินไหม
เอ้ยกินลองเบิ่งท่าน
กินแล้วมั้ง
ท่านมีตายแล้วยังเอามากิน
เป็นตาแซ่บเท่าไหร่
นึ่งข้าวต้มกะ น่าจะสุกแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวอันเท่าเบิ่งก่อนนะ ว้าว มานึ่งอันขนมมกต่ออีก
อันนี้ก็มาเป็นชั่วโมง
ตอนนี้การนึ่งซุปแล้วทุกคนเดี๋ยวมาแกะเบิ่งเนาะ
กินแล้วเลย
ทางเลยวะ
คือมากำคักแท้
สีสันมันก็สิเป็นแบบนี้ละพ่อแม่พี่น้อง
เป็นเขียวๆเนาะ
คือข้าวก่ำนี่ละ
มีคือเบลอ
นี่คือ
คืออย่าคือ อย่าคือขี้ข้ามเนาะ
อร่อยมาก
กับโคแล้วโคก็มาห่อห่อกันนึ่ง นึ่งก็มากินมึงไปชุบไปชุบก็นึ่ง ไปนึ่ง นึ่งก็มากินมึงไปชุบก็นึ่งแล้วกันย่านึ่ง
ทำไงไม่รู้
อืม ไม่ได้
ไม่ได้มาเลยเนาะ
ไม่มาเลย โคเลย